อนาคตโรงงานแปรรูปยางพาราที่ใช้งบประมาณ 193 ล้านบาทยังไม่ชัดเจนหลังตรวจสอบการใช้งบต่อเนื่องจนล่าสุดชุมนุมสหกรณ์ที่เช่าใช้ประโยชน์ถูกสั่งยุบจนโครงการเดินหน้าต่อไม่ได้ กรณีโรงงานแปรรูปยางพาราที่บึงกาฬภายใต้งบประมาณของกลุ่มจังหวัดอีสานตอนบน 193 ล้านบาทที่ข่าวสามมิติลงพื้นที่ติดตามการใช้งบประมาณมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ล่าสุดหลังจากชุมนุมสหกรณ์กองทุนสวนยางถูกนายทะเบียนสั่งยกเลิกชุมนุมสหกรณ์ก็ทำให้มีคำถามต่อมานะครับว่าใครจะเป็นคนใช้ประโยชน์โรงงานที่สร้างขึ้น ขณะเดียวกันต่อให้มีเอกชนหรือกลุ่มวิสาหกิจอื่นสนใจจะใช้ประโยชน์แต่ว่าโรงงานนี้ยังขาดเงินที่จะสร้างบ่อบำบัดน้ำเสียระบบน้ำใช้และไฟฟ้าโรงงาน หน่วยงานใดจะขับเคลื่อนให้โรงงานเดินหน้าไปได้หรือว่าจะกลายเป็นโรงงานที่สร้างแล้วทิ้งติดตามกับคุณมนตรีอุดมพงศ์ครับ
หลังคาอาคารที่เห็นด้านล่างคือโรงงานแปรรูปผลิตภัณฑ์ยางพาราตั้งอยู่ที่อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬโรงงานนี้เป็นหนึ่งในกิจกรรมย่อยของโครงการเพิ่มมูลค่าจากน้ำยางสดกลุ่มจังหวัดอีสานตอนบนงบประมาณปี 2560 มูลค่า 193,947,000 บาท ตอนนี้อาคารโรงงาน 3 หลังที่ล่าช้าจากการปรับเปลี่ยนแบบแปลนถูกสร้างใหม่จนแล้วเสร็จครบทั้ง 8 หลังตามโครงการแล้วแต่ถึงอย่างนั้นโครงการยังเดินหน้าต่อไปไม่ได้
นี่เป็นปีที่ 3 ติดต่อกันแล้วนะครับที่เรามาตรวจสอบที่โรงงานในการพัฒนาศักยภาพกลุ่มจังหวัดภาคอีสานตอนบนใช้งบประมาณ 193 ล้านบาท สร้างโรงงานแปรรูปยางพาราครับนอกเหนือจากอาคาร3หลังขนาดใหญ่ที่มีการสร้างขึ้นมาจนแล้วเสร็จแล้วที่เหลือจากนี้เราไม่เห็นมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับข้าราชการหลายคนเจ้าหน้าที่หลายคนทั้งเกษียณพ้นวาระหรือโยกย้ายออกไปแต่โครงสร้างอาคารเหล่านี้ยังคงอยู่และยังคงใช้ประโยชน์ไม่ได้เหมือนเดิม เราเข้ามาที่นี่แทบไม่มีสภาพของความเป็นโรงงานที่มีมูลค่ากว่า 193 ล้านบาท ที่ผมเดินขณะนี้เป็นทางขึ้นที่จะไปยังอาคารที่เป็นที่จำหน่ายน้ำยางข้นของเกษตรกรครับ ตอนนี้ต้องแหวกพงหญ้าเพื่อจะขึ้นไปให้ถึงอาคารแห่งนี้ครับซ้ำร้ายกว่านั้นครับชุมนุมสหกรณ์สวนยางพาราซึ่งเป็นผู้ทำสัญญาเช่าจะใช้ประโยชน์จากโรงงานเหล่านี้ตอนนี้ถูกนายทะเบียนมีคำสั่งยุบแล้วครับจากปัญหาโครงสร้างจากปัญหาศักยภาพภายในนั่นทำให้โรงงานแห่งนี้ไม่มีคนใช้ประโยชน์ครับ
อุปสรรคล่าสุดของโครงการนี้คือการที่ชุมนุมสหกรณ์กองทุนสวนยางบึงกาฬซึ่งเป็นเป้าหมายหลักที่จะใช้ประโยชน์ถูกนายทะเบียนสั่งเลิกหรือยุบเพราะปัญหาด้านการเงินที่ไม่ดำเนินธุรกิจขณะเดียวกันปัญหาหลักของโรงงานก็ไม่ได้ถูกแก้ไขคือโรงงานไม่มีระบบบำบัดน้ำเสียระบบน้ำใช้โรงงานและระบบไฟฟ้ารวมไปถึงระบบป้องกันอัคคีภัยทำให้ต่อให้มีเครื่องจักรชุดใหม่แต่ก็ยังไม่ถูกใช้ประโยชน์เต็มศักยภาพเกษตรและสหกรณ์จังหวัดบึงกาฬเปิดเผยกับข่าวสามมิติว่าคณะกรรมการขับเคลื่อนแก้ปัญหาระดับจังหวัดกำลังพิจารณาทางออกหนึ่งในนั้นคืออาจของงบประมาณเพิ่มเพื่อสร้างระบบที่ขาดให้ครบหรือกรมธนารักษ์อาจพิจารณาให้ผู้เช่ารายอื่นเข้าใช้งาน
ตรงนี้ทางจังหวัดได้มีการ แต่งตั้งคณะกรรมการ ขับเคลื่อนขึ้นมาแก้ไขปัญหาตรงนี้ นะครับแนวทางหนึ่งที่มันเป็นไปได้ ในส่วนของการของบประมาณเพิ่มเติมอาจจะ ยากและใช้เวลา ยิ่งนานก็ยิ่งจะเสียหาย อีกแนวทางหนึ่งนะครับถ้ามี ผู้ที่จะมาดำเนินการต่อ ก็สามารถที่จะดำเนินการในส่วนนี้ด้วย
ตามระเบียบแล้วโรงงานและทรัพย์สินเป็นสมบัติของรัฐที่อยู่ในการดูแลของธนารักษ์หากชุมนุมสหกรณ์ถูกสั่งปิดลงอาจพิจารณาให้สหกรณ์กลุ่มอื่นดำเนินการแทนได้แต่การที่โรงงานไม่สมบูรณ์ก็ยังเป็นเงื่อนไขและอุปสรรคสำคัญต่อการพิจารณาของผู้ที่จะมาเช่าขณะเดียวกันก็ถูกตั้งคำถามถึงสัมฤทธิ์ผลและย้อนกลับไปถึงเป้าประสงค์ของโครงการว่าอะไรคือปัจจัยที่ทำให้โรงงานที่สร้างเสร็จไม่เคยแม้แต่จะได้เดินเครื่องจักรตามเป้าหมาย มนตรีอุดมพงษ์ข่าวสามมิติรายงาน
สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่ 6 ได้เข้าไปตรวจสอบประเมินสัมฤทธิผลของโครงการวิเคราะห์ปัจจัยล้มเหลวและคำเสนอแนะเพื่อแก้ปัญหาของโครงการนี้ติดตามรายละเอียดวันพรุ่งนี้นะครับข่าวสามมิติคืนนี้ลาท่านด้วยบรรยากาศงานเทศกาลวิ่งกระทิงที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่เมืองโตเลโดทางตอนใต้ของกรุงมาดริดของสเปนนะครับก็เป็นการจัดงานครั้งแรก นับตั้งแต่มีการระบาดโควิด -19 นะครับครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมการแข่งขันกว่า100 คน คืนนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีครับ